เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพศ 2505ป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 4 บาท เหรียญ1บาท 2505ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 4 บาท มาทั้งสิ้น 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็รับไปเลยนะคะ 4,000 บาทค่ะ เหรียญกาญจนาเหรียญนี้นะคะ จริงๆ แล้วจะต้องเป็นเหรียญชำรุดค่ะ หรือเรียกอย่างนึงคือเหรียญเสียค่ะ แต่กลับกลายเป็นมีราคานะคะ เหรียญชำรุดกลับดีค่ะ ครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงจะมี 2 ปีนะคะ 22 และ 20ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 12 บาทค่ะ ครุฑตรงนะคะพศที่ระบุที่เหรียญนะคะ 2525 ค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละ 30 บาท ครุฑ10 บาท 2 สีนะคะ ธนาคารไทยแห่งแรกค่ะ ข้างหน้าเหรียญรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 100 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะ ขอแท้นะคะ ไม่แท้ไม่รับ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ 30 บาท เงินแท้หน้าเหรียญ150นะคะ วาระ 75พรรษาสมเด็จย่านะคะ เหรียญนี้รับซื้อนะคะ 400-500 บาท นี่นะคะผ่านการใช้งานค่ะ เหรียญสมเด็จย่านะคะ สภาพนี้นะคะ หน้าเหรียญ600ค่ะ ได้แลกหน้าเหรียญนะคะ600ค่ะ เหรียญเงินรัชดานะคะ เงินเล็กค่ะ เงินรัชดารับซื้อเหรียญละ120 บาท